เจมส์เป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าข่มขืนหญิงสาวสามศพ ที่อยู่ระหว่างหลบหนีการตามจับของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยที่ใช้เวลาหลบซ่อนตัวมาได้นานถึงสองปี เขาใช้วิธีเดินทางไปหลายจังหวัดปลอมตัวปิดบังและใช้ชีวิต ให้ดูกลมกลืนกับคนทั่วไปให้มากที่สุด ในครั้งนี้เขาเดินทางมาที่จังหวัดหนึ่ง และได้เลือกบ้านร้างที่อยู่ห่างจากตัวเมืองเป็นแหล่งกบดานชั่วคราว โชคดีที่คนแถวนั้นไม่คุ้นเคยกับใบหน้าของเขาจึงทำให้ ในตอนกลางวันเขาออกไปรับจ้างขนของที่ตลาดให้พอได้เงินมาใช้ประทังชีวิตอยู่บ้าง เจมส์เริ่มหมกมุ่นคิดถึงคดีที่เคยฆ่าทั้งสามศพ ลึกๆแล้วเขาเสพติดการฆ่าเหยื่อที่เป็นผู้หญิงเป็นอย่างมาก คิดถึงเสียงกรีดร้องคิดถึงใบหน้าของเหยื่อแต่ละคนที่ถูกสังหารแน่นอนว่า เขาเป็นพวกโรคจิตแบบขั้นรุนแรงและเขาต้องการความรู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง วันนี้เขาออกไปรับจ้างทำงานที่ตลาดตามปกตินายจ้างหลี หรือที่คนแถวนั้นเรียกว่าคุณลีผู้ชายวัยกลางคน ท่าทางใจดีเป็นที่นับหน้าถือตาของคนแถวนั้นเดินมาพูดคุยกับเจมส์ คุณลีถามว่าเป็นอย่างไรบ้างทำงานที่นี่พอไหวไหมถ้ามีอะไรขาดหรือบอกผมได้นะ เจมส์ได้แต่ยิ้มและพยักหน้าให้รู้ว่าทำงานได้ไม่มีมีปัญหา ในสายตาของเขาคุณลีเป็นหนุ่มใหญ่ท่าทางใจดี ดูเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นเสมอกลัวผีหรือเปล่า คุณลีถามด้วยสิ่งที่ไม่คาดคิดออกมา ไม่กลัวครับเจมส์ตอบกลับด้วยความแปลกใจเล็กน้อยกับคำถามนี้ ดีแล้วจะได้ทำงานที่นี่นานๆคุณลี พูดเหมือนเป็นเรื่องขำๆก่อนที่จะเดินจากไป เจมส์ยังคงไม่เข้าใจกับสิ่งที่ได้ยินอาจจะเป็นเรื่องล้อเล่น ธรรมดาทั่วไปก็ได้เขาพยายามคิดแบบนั้น แต่เรื่องนั้นไม่ได้สำคัญมากนักในตอนนี้ เขามีความรู้สึกที่ต้องการมากกว่านั้นเขาอยากฆ่าผู้หญิงสักคน และความต้องการนี้มันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆระหว่างที่ในหัวกำลังคิดเรื่องชั่วช้าอยู่เขามองเห็นว่า มีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่แถวนั้นเธอเป็นคนสวยหน้าตาดีสิ่งนั้นช่วยกระตุ้น ตลอดวันนั้นเขาทำงานไปมองดูหญิงสาวคนนั้นไปด้วยตลอดเวลา เธอเอาแต่นั่งเฉยๆยิ้มให้กับทุกคนที่ผ่านไปมาและลุกเดินไปที่ ด้านหลังสุดของตลาดเจมมองดูและเก็บข้อมูลของเธอตลอดเวลา ที่พักของเธอคงจะอยู่ที่หลังตลาดแห่งนี้ และเวลาได้ผ่านมาถึงช่วงกลางคืน เจมกลับมาที่ตึกร้างเขาวางแผนที่จะบุกเข้าหาหญิงสาวคนนั้นในคืนนี้ มีสำหรับจบงานพร้อมและหน้ากากอำพรางใบหน้าถึงแถวนี้จะไม่มีกล้องวงจรปิด แต่คิดว่าควรระวังตัวไว้ก่อนดีที่สุดเมื่อเตรียมตัวเสร็จแล้วจึงมุ่งหน้าไปที่หลัง ตลาดในตอนกลางดึกทันที ที่ตลาดในตอนนี้ทุกอย่างมืดสนิทไม่มีคนอยู่ เจมส์ค่อยๆย่องไปที่ทางเดินหลังตลาดเป็นทางเดินที่มีพุ่มไม้ขึ้นอย่างหนาแน่นซึ่งตัว เขาก็คิดว่าดีแล้วเหมาะสำหรับซ่อนตัวรวมถึงอำพรางศพ เดินไปตามทางเรื่อยๆเขาเห็นว่าทางข้างหน้ามีหอพักชั้นเดียวอยู่เจมส์ เดินสำรวจทีละห้องแอบส่องไปที่หน้าต่างบานเกล็ดของแต่ละห้อง ไม่พบอะไรเลยมีแต่ความมืดจนเหลือห้องสุดท้ายที่อยู่ทางขวาสุดเขาส่องเข้าไปที่หน้าต่างบานเกล็ดเห็นแล้วข้างในมีหญิงสาวคนนั้นนอนหันหลังอยู่ เธอนอนอยู่คนเดียวในห้องที่ปิดไฟมืดสนิทเจมส์ดีใจมากในสุด เขาก็จะได้ลงมือทำในสิ่งที่ต้องการสักที เขาค่อยๆเอื้อมมือไปจับลูกบิดและดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ล็อก จึงค่อยเปิดต้นออกช้าๆให้เงียบที่สุด เขาเดินเข้ามาในห้องเข้าไป หาผู้หญิงคนนั้นจากทางข้างหลังท่ามกลางความมืด เมื่อเข้าใกล้ได้มากพอเจมส์เตรียมตัวที่จะทำร้ายเธอ เพื่อกระทำการอันชั่วช้าแต่ว่าหญิงสาวคนนั้น พลิกตัวหันกลับมามองเขาอย่างรวดเร็วแล้วพูดว่าใจร้อนจังเลยนะ ไม่เหมือนคนที่แล้วเลยโฮ่ฮ่า เจมส์เห็นว่าหญิงสาวคนนั้นรู้ตัวแล้วจึงเปลี่ยนใจ จะใช้มีดแทงเพื่อฆ่าเธอทันทีแต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไร ผู้หญิงคนนั้นขยับตัวลุกขึ้นไวมากตอนนี้ สภาพของเธอร่างกายหักงอบิดเบี้ยวมีเลือดท่วมตัว เธอกำลังทำท่าเหมือนจะอาเจียนแล้วก็มีบางอย่างพุ่ง ออกมาจากปากของเธอมันคือลิ้นที่ยาวมากๆและมีก้อนเนื้อเน่าๆหลุดออกมาด้วย เปรี้ย ผีเจมส์ร้องโวยวายด้วยความตกใจเขารีบหันหลัง วิ่งออกไปที่ประตูหอพักทันทีแต่ว่าถูกใครบางคนใช้ไม้ดักตีฟาดเข้าไป ที่ศีรษะอย่างแรงจนสลบไป เขาค่อยๆรู้สึกตัวอีกครั้งพบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่มีแสงไฟสลัว หน้ากากถูกถอดออกร่างกายถูกมัดด้วยเชือกอยู่บนเตียง และปิดทับพันด้วยพลาสติกจนอย่างหนาทั้งตัวเขาไม่สามารถขยับตัว หรือหนีไปไหนไม่ได้เลยในตอนนี้ เจมส์รู้สึกว่าเหมือนกำลังถูกใครบางคนจ้องมอง เมื่อปรับสายตาให้เข้ากับแสงไฟภายในห้องได้แล้ว จึงหันไปมองข้างเตียงทางด้านซ้ายมือเห็นร่างของ หญิงสาวคนนั้นที่มีร่างกายหักงอและลิ้นจุกปากอยู่ และใกล้ๆกันมีผู้ชายหัวขาดยืนจับขอบเตียงที่ปลายเตียง มีผู้หญิงร่างบวมอืดตาทะลยืนมองเขาอยู่และยังมีอีกหลายตนอยู่รอบๆเตียงมันทั้งน่าเกลียด น่ากลัวมาก เจมส์ทนเก็บความกลัวไม่ไหวเขาร้องไห้ปัสสาวะราดออกมาร่างพวกนั้น ยืนดูเขาทั้งยิ้มทั้งหัวเราะทำท่าทางน่ากลัวจนเขาเริ่มจะกลายเป็นบ้า เสียงเปิดประตูดังขึ้นผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาภายในห้อง ร่างของผีพวกนั้นหายไปทันทีเมื่อผู้ชายคนนี้เดินมาเจมส์เงยหน้ามองผู้ชาย คนนั้นเขาตกใจและจำได้ทันทีว่าผู้ชายคนนี้คือคุณ คุณลีในตอนนี้ไม่ได้สวมเสื้อเผยให้เห็นรอยสักอักขระ เต็มหน้าอกและแผ่นหลังเขานั่งลงที่ข้างๆเตียงแล้วพูดว่าผมคิดอยู่แล้ว ว่าคุณต้องมา คุณช่วยผมด้วยผมถูกผีหลอกพาผมออกไปจากห้องนี้ที เจมส์ ขอร้องให้คุณลีช่วยเหลือเขา ผมกำลังช่วยคุณอยู่นี่ไงอีกเดี๋ยวก็ไม่ต้องทรมานแล้ว คุณลีตอบด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยเหมือนเป็นเรื่องปกติ ก่อนที่จะเดินไปหยิบเลื่อยและมืดแล้วกลับมานั่งอีกครั้ง คุณลีพูดต่อว่าผมรู้ว่าคุณเป็นใครผมรอคนแบบคุณมานานแล้ว พวกโจรโรคจิตพวกฆาตกรผมจะหั่นชิ้นส่วนของคุณออกเป็นชิ้นเล็กๆแต่จะเก็บเฉพาะลูกตาไว้เป็นที่ระลึก คุณลีแกมันก็เป็นไอ้โรคจิตเหมือนกัน แกจะฆ่าฉันไม่ได้เจมส์ ค้นพบว่านอกจากตัวเองแล้วเขาได้เจอคนที่เหมือนกัน แต่น่ากลัวกว่าและอันตรายกว่ามากในตอนนี้ ไม่เหมือนกันหรอกเห็นพวกที่อยู่รอบๆตัวคุณแล้วใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นเป็นนางนกต่อชอบหลอกคนมาฆ่าปล้นทรัพย์ ส่วนผู้ชายหัวขาดเป็นพวกชอบข่มขืนเด็ก ทุกคนที่อยู่ที่นี่ผมฆ่าพวกเขากฎหมายเอาผิดคนพวกนี้ไม่ได้ ถูกจับกี่ครั้งก็จะถูกปล่อยตัวออกมาก่อคดีเหมือนเดิม ผมทำให้ชุมชนแห่งนี้ปลอดภัย ผมคือการรักษาคุณลี พูดถึงอุดมการณ์ของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ ไม่เอาตัวฉันส่งให้ตำรวจก็ได้ฉันยอมติดคุกอย่าฆ่าฉันฉันกลัวแล้วเจมส์ ร้องขอชีวิตนี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกได้ถึงความกลัวมากขนาดนี้ กลัวแล้วงั้นหรือดูนี่สิคุณพาพวกเธอมาด้วยดูสิจำได้หรือเปล่าคุณลี ชี้ให้เขาเงยหน้ามองดูบนศีรษะข้างบน ที่ตอนนี้มีร่างของผู้หญิงสามคนกำลังยืนจ้องอยู่ที่หัวเตียง ผู้หญิงคนแรกมีแผลถูกปาดคอผู้หญิงคนที่สอง หัวกะโหลกยุบไปครึ่งหนึ่งจากการถูกทุบตีคนที่สามไม่มีปากกรามล่าง เพราะถูกตีจนปากกรามล่างฉีกขาดร่างผู้หญิงทั้งสาม คือเหยื่อที่เคยถูกเจมส์ฆ่าข่มขืนไปก่อนหน้านี้ โอ้ ตอนนั้นสามคนนี้เคยร้องขอชีวิตกับคุณหรือเปล่า แต่พวกเธอก็ต้องมาตายแต่ไม่ต้องห่วงพวกเธอเป็นผู้บริสุทธิ์ ฉันจะปลดปล่อยพวกเธอไป คุณลีพูดกับพร้อมมองหน้าวิญญาณผู้หญิงทั้งสามคน เขาได้พูดต่อว่าแต่คุณเป็นฆาตกรรู้อะไรไหมส่วนที่ดีที่สุด ไม่ใช่ตอนที่ผมฆ่าคุณหรอกแต่มันคือตอนที่คุณตายแล้วกลายเป็น ผีอยู่ในห้องนี้ไปผุดไปเกิดไม่ได้ผมมีความสุข ที่ได้มองดูผีพวกนี้ร้องโหยหวนสมานอยู่แบบนี้ พวกมันเป็นวิญญาณชั้นเลวผมจะเลี้ยงเอาไว้ฝึกให้เชื่อง พลังงานของพวกนี้ดึงดูดคนแบบคุณให้มาที่นี่เสมอ ผมพูดมากเกินไปแล้วคงต้องเริ่มทำงานแล้วล่ะ คุณลีใช้เลื่อยหั่นเข้าที่แขนของเจมส์ชิ้นส่วนร่างกายถูกเลื่อยเฉือนเข้ากระดูกช้าๆ เข้ากรีดร้องด้วยความเจ็บโดยที่มีร่างวิญญาณของผู้หญิงทั้งสาม เฝ้ามองทุกขั้นตอนจนถึงทุกอย่างค่อยๆมืดและเงียบลงเรียบร้อยคืนนี้ วิญญาณของคุณเป็นของผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คุกวิญญาณชั้นเลวจงดีใจเอาไว้ คุณจะไม่ได้ออกไปทำร้ายใครอีกแล้วอยู่กับผมตลอดกาลฮ่าฮ่า เช้าวันนี้เป็นวันใหม่ของการทำงานคนในตลาดเข้ามาทักทายคุณลีตามปกติ พร้อมถามหาถึงเจมส์ที่วันนี้ไม่มาทำงาน คุณลีบอกแค่เพียงว่าเจมส์ไปช่วยผมทำงานพิเศษอยู่ครับ ท่าทางใช้ได้เลยแหละดูเขาจะชอบงานใหม่ของผมมากๆเลยครับ สำหรับทุกคนที่นี่คุณลีดูเป็นนายจ้างที่ดีคนหนึ่ง แต่เบื้องหลังเขาคือผู้เรืองอาคมที่ชอบจับคนเลวมาฆ่า กักขังดวงวิญญาณไม่ให้ไปผุดไปเกิดขอเพียงแค่ชุมชนของเขาปลอดภัย มนุษย์ทุกคนที่อยู่ที่นี่ต้องเป็นคนดีเท่านั้นห้ามเป็นเลว ห้ามคนชั่วเพราะถ้าใครมีด้านมืดที่อันตรายเขาจะไปจัดการกับคนพวกนั้นทันที ถึงกฎหมายจะเอาผิดคนพวกนั้นได้ยากและมีช่องโหว่มากมาย แต่ไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นอันตรายต่อสังคมหากเข้ามาที่ชุมชนแห่งนี้ คุณลีจะออกมาทำหน้าที่เก็บกวาด เพื่อให้สังคมที่เขาอยู่สะอาดขึ้นมาทันที ไม่เหลือแม้แต่ศพและวิญญาณไปทำร้ายใครได้อีกต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา